สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะครูเป็นตัวแทนจากหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขานวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์ ราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ครูจะพาเด็กๆไปศึกษาเกี่ยวกับการตกอย่างอิสระของวัตถุนะคะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะเป็นชุดทดลองนะคะ ซึ่งท่าน รองศาสตราจารย์ดรปานจิตมุสิกนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตร นวัตกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์เป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ อุปกรณ์ชุดนี้นะคะทำงานภายใต้ การประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยที่ เราจะศึกษาลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ถ้าวัตถุมีขนาดต่างๆกันเนี่ยจะตกถึงพื้นลงมาพร้อมกันหรือเปล่า หรืออย่างที่เด็กๆเคยรู้นะคะว่าวัตถุตกลงสู่พื้นโลกด้วยความเร่งโน้มถ่วง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าความเร่งโน้มถ่วงตรงนั้นนะคะมีค่าเท่าไหร่นะคะ โดย ค่ามาตรฐานที่ยอมรับกันในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะค่า G อยู่ที่ เก้าจุด เจ็ดแปดหนึ่งสี่ แล้ววันนี้นะคะที่ห้องทดลองของเราเนี่ยจะมีค่า G เท่าไหร่ นะคะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เกิดอำนาจแม่เหล็กนะคะ แล้วนำวัสดุที่เราต้องการ ที่จะศึกษานะคะตำแหน่งณเวลาต่างๆ ขนาดต่างๆขนาดเท่ากันนะคะแต่มวลต่างกัน เมื่อครู วางวัตถุนะคะแม่เหล็กดูดติดละ ทันทีที่ครู ปิดวงจรนะคะให้ วัตถุเคลื่อนที่ผ่านสังเกตนะคะว่าจะมีกระแสจะมีกระแสไฟฟ้าเล็กๆเกิดขึ้นแดงๆเห็นไหมคะอันนี้เป็นการบอกให้รู้ว่าเซ็นเซอร์ของเราทำงาน เพราะฉะนั้นทันทีที่วัตถุเคลื่อนที่ถึงตำแหน่ง ที่ตรงกับเซ็นเซอร์นะคะเราจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ทำงานก็จะจับเวลานะของการเคลื่อนที่ของวัตถุณตำแหน่งต่างๆได้ค่ะอ่ะลองดูนะคะ โอเคค่ะปิด เด็กมาดูเกี่ยวกับทฤษฎีของการเคลื่อนที่ตกแบบเสรีก่อนนะคะ หรือการตกอิสระ วันนี้นะคะ จุดประสงค์ที่หนึ่งของเราคือศึกษาเกี่ยวกับความเร่งโน้มถ่วงของโลก ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการจัด ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา ความเร่งกับเวลาค่ะ และสุดท้ายค่ะไคลแม็กซ์เราจะหาค่าความเร่งโน้มถ่วงณตำแหน่งที่เราทำการทดลองกันนะคะ โดยปกติเนี่ยนะคะ เราบอกว่าการเคลื่อนที่ตกอย่างอิสระเนี่ยนะคะ มีมีมานานแล้วมีการศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ แล้วเราพบว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่ตกจากที่สูงๆนะคะนะคะ ความเร็วขณะที่มันกระแทกที่พื้นน่ะนะคะ จะเป็นไงคะ จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เหมือนเรากระโดดตึกหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นถูกไหมคะสามชั้นอาจจะโคม่านะคะห้าชั้นก็เจอกันที่เมนเลยนะคะคราวนี้นะคะทฤษฎีของการตกอย่างอิสระณตำแหน่งที่เราปล่อยวัตถุค่ะความเร็วต้นของวัตถุเป็นศูนย์ถูกไหมคะวัตถุจะถูกแรงดึงดูดของโลกเนี่ยนะคะ ให้ตกลงมาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตามระดับของความสูง สมการเหล่านี้น้องๆอาจจะเห็นแล้วนะคะในในห้องเรียนที่คุณครู ทำการสอนนะคะ หลักๆวันนี้ค่ะเราทำการทดลองภายใต้เงื่อนไขของสมการ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งสอง gt กำลังสองโดย u คือความเร็วต้นค่ะ t คือเวลานะคะนับจากจุดเริ่มต้นและ g คือค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกที่เราสนใจศึกษา ส่วน s อันนี้เป็นระยะกระจัดตามแนวแกน y ก็คือความสูงที่วัตถุตกลงมาในแต่ละช่วงเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาให้ดีแล้วเราจะพบว่าณตำแหน่งที่เราเริ่มต้นปล่อยวัตถุค่ะความเร็วต้นของวัตถุเป็นศูนย์พจน์ ut ก็จะหายไปถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นนะคะหนูๆจะเห็นเป็นสมการที่ห้าก็คือ s เท่ากับ g ส่วนสองคูณด้วย t กำลังสอง ตัวนี้ค่ะถ้าเราเขียนกราฟระหว่าง s กับ t น้องๆลองทายดูสิคะว่ากราฟที่ออกมาเนี่ยค่ะมันจะเป็นกราฟอะไรเอ่ยนะคะสังเกตว่า ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยค่ะเจ้าการกระจัดเนี่ยมันเป็นสมการกำลังหนึ่งถูกต้องไหมคะฝั่งขวามือเป็นสมการกำลังสองอันนี้จะให้กราฟอะไรนะ มันจะให้กราฟเส้นตรงกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวเรามามามาพิสูจน์กันค่ะนะคะ ส่วนสมการตัวนี้ค่ะ v เช่นเดียวกันค่ะจากสมการ v เท่ากับ u บวก gt เมื่อ u คือความเร็วต้นซึ่งเราใช้การปล่อยให้วัตถุนะคะหลุดออกจากแม่เหล็ก ความเร็วต้นเราก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกันเราก็สามารถหาความสัมพันธ์ของความเร็วกับเวลาตามสมการที่เจ็ดนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูชุดทดลองของฟิสิกส์นะครับเป็นชุดทดลองตกอิสระนะครับ ในตัวฮาร์ดแวร์นะครับก็จะมี ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เป็น บอร์ด เอ ที Mega หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ ต่อพ่วง โดยใช้ สาย ยู เอส บี นะครับเป็นสาย serial นะครับส่วนสายสัญญาณของ ตัวของอินฟราเรดนะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับจะใช้เป็นพอร์ต parallel นะครับ ตัวนี้จะมีชุดทดลองอยู่ สิบเอ็ด ชุดด้วยกันนะครับ สังเกตนะครับถ้า วัสดุตกจากที่สูงนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับตกจากที่สูงลงมานะครับ พอตัดผ่านเซ็นเซอร์นะครับจะทำให้ไฟติดนะครับไฟ แอล อี ดี สว่างขึ้นนะครับแต่ละจุดลงมานะครับแต่ถ้าวัตถุตกจริงๆจะมีความเร็วมากนะครับเรามาทดลอง นะครับการตกกันนะครับ ครับจากโปรแกรม Arduino นะครับ จะพลอตเป็น เวลากับ ระยะทางนะครับ ทีนี้เราจะพลอตกราฟนะครับเราก็จะไปใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น processing นะครับ นะครับโปรแกรม processing เราก็รันนะครับทำการรัน นะครับ เป็นหน้าตาของโปรแกรม ครับ เสร็จแล้วเราก็แขวนวัตถุ นะครับ ลงมาแล้วนะครับ ก็ จะทำให้เกิดกราฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับผม แขวนวัตถุนะครับ ดูกราฟนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ โอ้